บริษัทที่มีการออกตราสารหนี้ที่มีอันดับเครดิตอยู่แล้วเนี่ย WCR ช่วยอะไรเขาก็คือ WealthMagik Credit Ranking ช่วยอะไรเขา อย่างที่ผมบอกก็คือเป็น second opinion ไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในจริงๆแล้วในสถาบันใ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 นการขออันดับเครดิตนะฮะจากสถาบันการเงินเนี่ย ในทั่วๆไปเวลาท่านออกตราสารหนี้เนี่ย ปกติเขาจะไม่เขาจะไม่ร้องขอที่เดียวนะครับในเมืองนอกเนี่ยเขาจะร้องขอสองที่ผมขอยกตัวอย่างเลยว่าปกติเวลาเมืองนอกเนี่ยการจะออกตราสารหนี้แล้วก็ต้องอมีการขออันดับเครดิตเนี่ยเขาก็จะขอสองที่ นะฮะก็คืออาจจะขอขออนุญาตอ้างอิงชื่อนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ขัดแย้งอะไรกันเขาอาจจะขอจากสถาบันสถาบันจัดอันดับเครดิต Standard and Poor แล้วก็ขอกับ Moody's นะฮะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเปรียบเทียบกันนะฮะหรือว่า cross check กัน ตอนนี้ในบ้านเราเองเนี่ยเนื่องจากว่าพอพอมาบ้านเราเนี่ยไอตัวค่าธรรมเนียมพวกนี้มันก็มีราคาที่ค่อนข้างจะสูง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ส่วนใหญ่ก็จะขอที่เดียวนะฮะขอจากสถาสถาบันจัดอันดับเครดิตที่เดียวแล้วก็ในบ้านเราเองเนี่ยปัจจุบันท่านก็ทราบว่าสถาสถาบันจัดอันดับเครดิตที่เป็นลักษณะของเอ่อเรียกว่าเป็นเป็น domestic หรือว่าเป็น local นะฮะ credit rating agency ก็มีอยู่สองที่แล้วก็จริงๆการขอเนี่ยมันก็มีค่าธรรมเนียมมีอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกจำกัดว่าโดยส่วนใหญ่จะขอกันที่เดียว WealthMagik Credit Ranking ก็จะเป็น second opinion นะฮะเป็นความคิดเห็นที่สองที่สามารถจะใช้นะฮะเปรียบเทียบว่าเอ๊ะในลักษณะของเราเองที่ขอนะฮะโดยในตัวตราสารหนี้เนี่ยได้อันดับเครดิตเท่าไหร่แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะมาดู Wealth นะฮะ Magic Credit Ranking ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับก็คือเป็น second opinion และอย่างที่ผมบอกว่าการที่คนที่ออกตราสารหนี้แล้วเนี่ยแล้วก็มีอันดับเครดิตเนี่ยก็สามารถจะใช้ประโยชน์จาก WealthMagik Credit Ranking เนี่ย ในตัว Credit Ranking แล้วก็ในรายละเอียดได้เพราะว่าของเราเนี่ยเราเราเราจะลงรายละเอียดถึงตัวอัตราส่วนทางการเงินต่างๆขณะเดียวกันก็มีน้ำหนักด้วยแต่ผมเน้นไว้ตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับว่าข้อแตกต่างของเรานะฮะกับตัวอันดับเครดิตที่ประกาศโดยสถาบันจัดอันดับเครดิตของ WealthMagik Credit Ranking ของเราเป็น Company นะฮะเราเป็น Company Rating นะฮะ อันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่าในกระบวนการการจัดอันดับเครดิตของสถาบันจัดอันดับเครดิตเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเวลาที่ท่านไปร้องขออันดับคือคือจริงๆก็ไม่อยากจะเข้าไปก้าวก่าย กิจกรรมหรือว่าในลักษณะธุรกรรมของทางสถาบันจัดอันดับเครดิตเขานะฮะแต่ว่าต้องการที่จะแบ่งให้เห็นภาพชัดเจนก่อนว่า ปกติเวลาผู้ออกตราสารหนี้เนี่ยจะไปขอ อันดับเครดิตเนี่ยจากสถาบันจัดอันดับเครดิตเนี่ยสิ่งแรกที่สถาบันจัดอันดับเครดิตเขาจะทำการประเมินเนี่ยคือเขาประเมินตัวท่านตัวผู้ออกตราสารหนี้ก่อนว่ามีขีดความสามารถเป็นอย่างไรเขาเรียกว่าอันดับเครดิตองค์กรหรือว่า corporate เอ่อ company rating หรือว่า corporate rating นั่นแหละนะครับแล้วหลังจากนั้นพอท่านเห็นว่าเออตัว company rating หรือว่าตัวอันดับเครดิตองค์กรของท่านเนี่ยท่านรับได้นะฮะก็คือในลักษณะที่ว่าท่านรู้สึกว่า เหมาะสมเป็นไปได้สอดคล้องกับตัวท่านเองแล้วท่านก็อาจจะออกตราสารหนี้เขาก็จะมีการออกตัวที่สองนะฮะเรียกว่า ตัว issue rating หรือว่าอันดับเครดิตของตราสารหนี้แต่กลับมาของ WealthMagik Credit Ranking ของเราเราไม่ได้ทำ issue rating นะฮะเราไม่ได้ทำตราสารหนี้ อันดับเครดิตตรงนั้นเราทำเฉพาะอันดับเครดิตขององค์กรซึ่งเราเรียกว่า corporate rating หรือว่า company rating แค่นั้นเองนะครับอันที่สองต้องแยกไว้นิดนึงก็คือว่า WCR หรือว่า WealthMagik Credit Ranking ถ้าท่านไปเห็นใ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 นตารางที่เราในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงเดือนที่แล้วที่เรามีการสื่อให้กับสาธารณะผ่านทางชมรมคนรักหุ้นกู้แล้วก็พันธพันธบัตรเนี่ยนะท่านจะเห็นว่าเราจะมีการโน้ตหรือว่าเขียนบอกไว้ว่าของเราเทียบเท่ากับ Company Rating นะฮะ แล้วจุดที่สองที่ต้องการเน้นไว้ก็คือว่า WCR เราทำเฉพาะกลุ่มที่เป็น Corporate Type หรือว่า กลุ่มที่เป็นบริษัทในความหมายก็คือว่าเราไม่ทำ WCR กับ กลุ่ม ธุรกิจที่เป็นการเงิน ในความหมายคือว่าเราไม่มี WCR หรือว่า WealthMagik Credit Ranking สำหรับสถาบันการเงินเราไม่ได้ทำนะฮะ บริษัทประกันเราก็ไม่ได้ทำนะครับแล้วก็พวกที่เป็นลักษณะของ leasing หรือว่าในกรณีที่เป็นบลจบลเราไม่ได้ทำนะฮะเพราะว่าเราจัดกลุ่มพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มการเงินนะฮะในลักษณะมุมมองของเราคือพวกนี้เนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่ ไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องระดมทุนเพราะฉะนั้น WCR WealthMagik Credit Ranking ของเราเนี่ยเราทำเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มเราเรียกว่ากลุ่ม Corporate นะฮะก็คือกลุ่มบริษัทในความหมายก็คือว่าพวกที่เป็น Corporate Type ทั้งหมดนะครับเราจะทำแต่ว่าไม่แตะไม่แตะทางด้านทางการเงินครับทางพวกสถาบันการเงินประกันอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นครับ